รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒ
ชีวิตประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่ปะ 2. ลดปัญหาการว่างงาน สามารถนำความรู้ไปต่อยอดสร้างอาชีพและสร้างรายได้การเลี้ยงดูตนเอง การอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 40 คน โดยเป็นประชาชนที่สนใจในพื้นที่หมู่ 12 และหมู่บ้านใกล้เคียง
สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้จากหมู่ 12 ใช่ไหมทั้งหมดเลยหรือเปล่า วันนี้มีโอกาสดีนะคะที่ได้ มาเยี่ยม มาเยียน หมู่ 12 ทุกคนเลยค่ะวันนี้มีโอกาสดีมากๆเลยเนาะ
เพื่อสุขภาพได้แก่ ยาหม่องสมุนไพร และยาดมสมุนไพร เพื่อให้ประชาชนนำไปใช้ในครัวเรือน ต่อยอดสู่การรวมกลุ่มสร้างอาชีพ รวมถึงเป็นการอนุรักษ์
มันเบี้ยวอ่ะเนี่ย วันนี้จะ ทำยาหม่องสูตรอะไร ให้เป็นแบบว่าเฉพาะของในพื้นที่หมู่12เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญวิทยาเดี๋ยวสักครู่นะคะเนาะ ให้ ระหว่างนี้คุยกับหนูไปก่อน
แม่คะเนาะไอ้ที่เราทำเมื่อกี้เนาะเอามาวางให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะไม่ต้องกลัวไม่ง่ายเนาะไม่ต้องกลัวไม่ได้เนาะเตรียมไว้ให้แล้วเนาะ เราให้คนละขวดแต่ว่าเดี๋ยวเอามาเซ็ตตัวก่อน จ้า
วันนี้ มันถ้าตัวเดียวมันชอบนั่นแหละอยู่ข้างบนมันบ่เหี่ยว